Enjoy กับวิดีโอครับผม เดี๋ยว เอ่อ <coughs> สวัสดีครับผม <laughs> ห่างหายกันไปนาน คราวนี้เรามาอยู่ในเกม Overcooked กับเส้นทางของเชฟฉลามผู้ล่าฝัน และเส้นทางมันจะยากแค่ไหน เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ และ Enjoy กับวิดีโอนะครับ อืม ณ ที่ไหนสักที่หนึ่ง มีพระราชา มีพระราชาหัวหอมและไอ้เจ้าตูบหนึ่งตัว <laughs> คุยอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเว้ย skip skip ไม่มีเออ spacebar อย่างเดียว อู้อ้ออู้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 อ้ออ้อโอ้อู้ อ่ะฮะ คืออะไรวะ ไม่รู้โว้ย ไม่เคยเรียนภาษาหัวหอมมาโว้ย โอ้ยขนมปังขึ้นลา ขณะนี้ขนมปังได้ขึ้นลาเลยก่อจลาจลไปทั่ว เราต้องหยุดเราต้องหยุดยั้งพวกมันโดยการทำอาหารไปเสิร์ฟพวกมัน ใช่เหรอวะ โอเคครับ ไป อ่ะแยกสมองแบบวะเนี่ย เฉย สมองมีแค่แปดหมื่นสี่พันเซลล์เองเนี่ย โอ้โห ธรรมดาแหละไม่มีเพื่อนคบก็ต้องเล่นคนเดียว นั่นไง สมองแยกสมองไม่ไหว โอ้ส่งครับ ทำดีๆครับเชฟ โอ้ เซิร์ฟ โอเค ว้ายเวลาจะหมด เสิร์ฟครับเซฟเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ ไม่ไหวแล้วโอ้ย ปวดหัวโว้ย ต้องมาแยกร่างเลยต้องปวดหัวโว้ย เพื่อนไม่มีก็เป็นงี้แหละเออ เหงาเลยคนเดียวโอ้ ทำเลยเออ ไป สี่ร้อยก็ยังดี เปิดแผนที่ใหม่ อืมน้อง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  ขับรถขับรถ ไอ้ ชนชนไอ้ชนต้นไม้ ชนไม่หมดเลย อืม เฮ้ย เหยียบลมปัง เออ ไปลุย ลุย ทำอะไรครับชูชีอะไรเชฟ ลูกค้าขอชูชิ ปลา กุ้ง ปลากุ้งปลาปลากุ้งปลา เสิร์ฟหนึ่ง เกะกะวะ ดีที่จานไม่ต้องล้าง ถึงวันล้างจานเมื่อไหร่ไปเลย ลำบากแน่ อ้าวช่วยคนละไม้คนละมือ โอเค กุ้ง ปลา สองปลา ปลาเดียวก็ปวดหัวแล้ว อย่าเอาเลยสองปลาเอาปลาเดียวพอ ไม่ทันนะอย่าไม่ทันนะอย่าไม่ทันนะ โอ้เจ็ดร้อย สวย การไม่ โอ้ มีถนนไม่ขับครับขับตามถนนไร้สาระ นี่ชนเนี่ยชนให้หมด โอเค โอ้ อ๋อปวดหัวแย่ แย่แล้ว หนึ่งสมอง <laughs> สองตัว เออแป๊บนึงแป๊บนึงมึนอยู่ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะมึนอยู่แป๊บนึงนะ ลุง ลุงผมทำอาหารอยู่ลุง ไอ้ลุง ขวางทางลุง ลุง โอ้ยลุง ลุงไม่หลบเลยเว้ย กินเองได้ไหมเนี่ยหิวเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมอจะระเบิดไอ้ชิบหายเดี๋ยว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 โอ้โอ้อู้อู้ โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่นะ เสิร์ฟ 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 ต้มข้าวก่อน หลบลุง โอ้ยข้าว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  ข้าวข้าวข้าว วางก่อนแล้วกันเอ้ย ลบ ไม่ใช่เออใช่ข้าว เสิร์ฟ เอา เสิร์ฟโอ้เจ็ดร้อยหมดเวลา ลุงกินไหมลุงโอ้ยจะแจกลุงสักหน่อย สามร้อยโอ้เกินงบมาสี่ร้อยโอ้ย เรียบยัดเข้ากระเป๋าตังค์ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ เป็นเชฟแม่งก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ อะไรล้างจาน ไอ้เหี้ย เวรแล้วเวรแล้วเวรแล้วเอ่อกุ้ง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  นี่อะไรอันนี้อะไรต้มข้าวเหรอ เอาข้าวอีกมาจานนี่หว่า รับไปรับไปรับไปเลยรับไปรับไปเยอะรับไป ต้มข้าวครับนี่อาหารพื้นบ้าน พื้นจริงๆ หม้อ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  เออเอาเอาสมองคิดไม่ทันแล้วโอ้ย คิดตามไม่ทันแล้ว อ๋อแตงกวาแตงกวาโอ้ <laughs> ชีพหายแล้ว เอ้าอีเวน เวนแล้วเวนแล้วเวนแล้วแย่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 แล้ว ไม่ไหวแล้วแยกสมองไม่ทันแล้วโว้ย ทิ้งไป ถึงจะน่าเสียดายแต่ก็ต้องทิ้งโว้ยที่สุด กุ้งสองกุ้งสองกุ้งสอง กุ้งสองกุ้งสองเอาไป เอารัดขั้นตอนอีกเอา เวนเอ้ย อันนี้อะไร สาลายห่อข้าวเอาเอาไม่ได้เอาสาลายมา สาลาย เอ้ยเอ้ยอยู่เฉยๆไม่มีจานจานไม่ได้ล้าง ล้างจานด่วนล้างจานด่วนล้างจานล้างจานล้างล้างเร็ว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 เออ สี อ๋อไม่ เฮ้ยหน้าเตาเลยโอ้ย เฮ้ยอย่าได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่โอ้เฉียดฉิวเลย จะวางจานสุดท้ายไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย แวะซะหน่อย โอ้โห ยากชาติ เนื้อปลา เออ นึ่งเหรอ นึ่งเหรอ อ๋อนึ่ง ไอ้นมเสิร์ฟ <coughs> อ้าวกูนี่ว่าเสิร์ฟโอ้ยฝั่งขวาเสิร์ฟดีกว่า ที่ล้างอยู่ตรงโน้นอีกโอ้โหโอ้โอ้ย ไม่นะเวลาก็จะหมด ไปเลย เออ ข้ามแม่มเลย เอา ไป ล้างจานแล้วนี่ ส่งเกี๊ยวเดี๋ยววะ เออ เรียบร้อย ห้าร้อย โอ้ ดาวเดียวยังไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องร้องใหม่แก้มือแก้มือ กลับมาอีกครั้งกับไอ้ด่านนรก โอเคคราวนี้เตรียมหมูอย่างเดียว โอเคโอเค เตรียมหมูอย่างเดียว เด็กส่งแป้งเด็กส่งแป้งทำการเด็กส่งแป้ง มันคือแป้ง ส่งแป้งส่งแป้งเออ ส่งโอ้ยโอ้ย อ้าวลืมล้างจานนี่ว่า อืม เออ เอาไปปั้น เอ้าไม่ได้สับเนื้ออีกเอาเวน อ๋อนี่ เออ เออเอ้ยจานมา เออ ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ความฝันอยู่อีกไม่ไกลเว้ย ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาหยิบไม่ถูก จานมาจานมาจานมา ล้างจาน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  ไม่ไม่หรอกนะไม่เลยไม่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 ทางไม่ไม่ทางไม่ ห้าวิทัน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 สามดาวทันสามดาวต้องสามดาวต้องสามดาวต้องสามดาว มา เอ้ย แหละ หมดปั๊บพอดีเสร็จ เอ้ย โอ้โห